เปิดบ้านพักยุโรป วิน เมธวิน มีแฟนแล้วจะไม่เปิดเผย ต้องทำใจหากมีแฟนแล้วจะไม่เปิดเผย เปิดบ้านพักยุโรป วิน เมธวิน แจ้งเกิดซีรีส์วายดังไกลข้ามทวีป ต้องยกให้เป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับคู่ของวิน เมธวิน กับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ ขวัญใจสาววายจากซีรีส์เรื่องคั่นกู ที่แม้ตอนนี้ซีรีส์จะจบ แต่กระแสความแรงของทั้งคู่นั้นไม่ได้น้อยลงเลย และวันนี้หนุ่มวินก็เปิดใจให้ฟังว่า แม้คนจะคิดว่าตนไม่แมน จริงๆ เพราะอินกับบทบาทในเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะไปห้ามความคิดใครไม่ได้ วินได้บอกว่า สาวๆ ในอุดมคติ ผมไม่ได้มีสเปคตายตัว แต่ชอบแบบแนว take care ดูแลเอาใจใส่ อยู่ด้วยกันทั้งตอนที่มีความสุข จะสุขก็ไปสุขไปด้วยกัน หรือตอนเศร้าก็เศร้าไปด้วยกัน คือเป็นการอยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมซึ่งกันและกันก้าวหน้าไปด้วยกัน แชร์ทุกๆความรู้สึกต่อกัน รักครั้งแรกของผม ตอนนั้นน่าจะเป็นประถม คือแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่มาเรียนพิเศษกับผม คือชอบมาก ก็ไปบอกชอบเขา แล้วสุดท้ายก็โดนเขาปฏิเสธกลับมาว่าไม่ใช่สเปค ไม่หล่ออะไรแบบนี้ ถามว่าถ้าผมมีแฟนจะเปิดตัวต่อสาธารณะไหม คือในอนาคตอาจไม่เปิดขนาดนั้น เพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้โชว์ว่าจะอวดแฟนหรืออะไร คือปล่อยให้เป็นไปตามปกติมากกว่า ซึ่งหากเข้าไปดูอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มวินนั้น ก็ต้องตะลึงกับยอด follow ที่พุ่งถึง 13 ล้านเข้าไปแล้ว แถมความฮอตยังไม่ได้หยุดแค่นี้ เพราะล่าสุดวิน เมธวินยังได้เหินฟ้าไปนั่ง follow ชมแฟชั่นโชว์จากแบรนด์ดังพราด้าที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี กระทบไหล่ดาราและเซเลบริตี้จากทั่วโลกอีกด้วย อย่างล่าสุดงานแฟชั่นโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน 2023 จากแบรนด์ดังพราด้าไกลถึงอิตาลี พร้อมกระทบไหล่คนดังมากมาย เช่นพระเอกชื่อดังจากเกาหลีใต้อย่างซงคัง และศิลปินชื่อดังแจฮายอน NCT นั่นเองค่ะ